ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSTV กับผมนาย OIshock นะครับเราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ
แสนเมืองหน้าด่านชายแดนสำคัญที่ต้องปรับตัว
โอเค แล้วก็วันนี้เราก็จะมาสอนทำรถไฟสายมรณะกันนะครับ
จากการที่ไทยพร้อมก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยเฉพาะการไปมาหาสู่ของชาวพม่าลาวและจีน
โอเครถไฟสายมรณะมา
ทำให้ต้องระวังโรคติดต่อชายแดนเพิ่มขึ้น
เริ่มกันเลยรถไฟสายมรณะนะครับ
เช่นเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสุขภาพแรงงานชาวลาว
โอเคนี่ก็คือรถไฟสายมรณะที่ผมสร้างไว้นะครับ
รีวิวสินค้าล่องแก่งแม่น้ำโขงในจังหวัดหลวงพระบาง
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกัน
ส่วนใหญ่ผู้ป่วยด้วยโรคอุจจาระร่วงจากปัญหาสุขอนามัยและโรคติดต่อ
โอเค วุ่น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 
ก็แนะนำไปก็จะมีสำหรับ
เอา อยากเห็นคนไทยบินได้อ่ะคนไทยบินได้โอเค โอเคครับเราก็จะมาสอนวิธีการทำกันขอวิหา นี่ก็ได้โอเค
นอกจากจะต้องเฝ้าระวังโรคติดต่อชายแดนแล้วนะคะโรงพยาบาลเชียงแสนนั้นยังต้องรองรับผู้ป่วยต่างด้าวค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือคุณต้องทำรางอย่างนี้นะครับ โอเค
ที่มีเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าลาวและก็จีนซึ่งบางส่วนนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับการรักษา
นี่ โอเคทำเป็นรางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่นี่เข้าไปอีก
ค่ะทำให้ที่นี่นั้นต้องมีหนี้ค้าง
เอาไอ้นี่เข้าไป
3 ล้านบาท
นี่เอาผิด
โรงพยาบาลเชียงแสนมีผู้ป่วยต่างด้าวถึง 5% ชาวลาวมากที่สุดปีละ
เอาเฮ้ย เย้โอเค
7,000 คน
แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะทำยาวเท่าไหนเอา ครั้งนี้ผมเอายาวเลยแล้วกันโอเค โอเคยาวเลยนะ ยาวเลยนะครับโอเคไปต่อเลย ยาวเลยยาวยาวยาว แล้วก็วนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
EEC การรักษาพยาบาลข้ามแดนและการดูแลแยกตามระบบขั้นตอนต่อไปค่ะ
วนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับโอเค วนอีก
สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330
เอาอีกเอาวนโอเคหมดพอละเอาผมขอทำเซตหน่อย
คุณผู้ชมคะมวลอากาศระลอกใหม่หอบมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะ
เซตก็ แย่ โอเค
อุณหภูมิลดลง
แล้วก็มาเจาะ
องศาเซลเซียสค่ะ
ไปตามทางที่
จากฝนฟ้าอากาศวันนี้
เจาะไปตามทางที่เราไอ้นี่ไว้นะครับแล้วก็เจาะอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เจาะ ให้เป็นสองชั้นนี้ครับ วาง TNT ตามช่องที่เราไอ้นี่ไว้เลย1 2 1 2 3 3 2 4ช่องนะครับ วางไปทุกช่องเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องนับหรอกวางไปทุกช่องเนี่ยมันก็บึ้มเหมือนกันแหละอ่ะ โอเคนี่เอานี่โอ้โหสกายบ็อก โอเคอันนี้ผมก็คือทำยาวเลย และ วางไอ้นี่กัน มา แล้ววาง อ้าว fail ครับขอโทษแป๊บนึง ทำไมมัน fail อ่ะ มัน fail งะอ้าวเฮ้ย แล้วทำไมมัน fail อ่ะ เอ้ยอ๋อ ผมรู้แล้วทำไมมัน fail ขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับ ไม่ได้วางตามทางงี้ว่ามันต้องวางข้างใต้อย่างงี้ โถก็ว่าทำไมมัน fail โอเค ผมก็ขอโทษด้วย โอเค แล้วก็วางนี่ไป วางนี่ไป โอเค ครั้งนี้ไม่มีพลาด โอเค รถไฟสายมรณะกำลังเคลื่อนที่แล้ว รถไฟสายมรณะจังหวัดกาญจนบุรี เฮ้ย ไม่ใช่ละ โอ้ทำไมข้ามอยู่นี่ได้ โอเคครับ ก็สอนกันไปแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ